วิธีการขอวีซ่าเชงเก้นโรมาเนียท่องเที่ยวเยี่ยมเยียน การเจาะลึกในแต่ละหัวข้อของวิดีโอนี้เพื่อนๆสามารถดูได้ใน gonoguide.com/visa ดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย เพราะว่าอันนี้จะเป็นการพูดสรุปภาพรวมให้ฟังคร่าวๆว่าจะเริ่มต้นการขอวีซ่าเชงเก้นโรมาเนียได้ยังไง แล้วก็รายการเอกสารคร่าวๆ อันดับแรกเนี่ยให้เราค้น Google คำว่า Romania Embassy Bangkok ตามหน้าจอนี้ แล้วก็อันนี้คือหน้าเว็บของสถานทูตก็กดเข้าไป ทุกลิงก์ในวิดีโอนี้จะใส่ไว้ใต้วิดีโอ แต่อนาคตเกิดเขาเปลี่ยนลิงก์ก็ค้นหา Google ตามนี้ได้เลย แล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยให้หาคำว่า Visa and Consular Service ก็คือหาหัวข้อไหนที่มันมีคำว่า Visa หรือคำว่า Consular นั่นแหละ แล้วก็เข้ามาตรงนี้คำว่าตรงเนี้ย Romanian Visa ที่มาปุ๊บก็เนี่ยมีคำว่า Visa แล้วเห็นไหมทีนี้ภาพรวมคร่าวๆก็คือว่าเราก็จะต้องกรอกใบสมัครวีซ่าออนไลน์ แล้วมีการอัปโหลดเอกสารด้วยนะ <laughs> จากนั้นกดส่งแล้วเขาจะมีให้นัดหมาย แล้วก็ไปตามวันยื่นวีซ่าก็คือไปยื่นด้วยตัวเองที่สถานทูตนะก็คือทั้งอัปโหลดเอกสารทางออนไลน์แล้วก็ไปยื่นด้วยตัวเองที่สถานทูตตามวันที่นัดหมาย ก็คือยังนัดหมายไม่ได้ในตอนนี้จะต้องส่งใบสมัครก่อนถึงจะนัดหมายได้ แล้วก็การกรอกใบสมัครก็คือตรงนี้มันมีคำว่า e-visa portal ตรงนี้ก็ต้องจิ้มเข้าไป ก็คือกรอกใบสมัครตรงนี้ซึ่งเดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่งอ๊อฟจะพูดเรื่องของเอกสารก่อนก็ back กลับมา ส่วนของรายการเอกสารเราก็ดูได้ตรงนี้ short term visa เนี่ย Schengen Visa slash Uniform Visa เนี่ยตอนนี้การขอวีซ่าเชงเก้นโรมาเนียคือเป็นเชงเก้นแล้วเขาได้เข้าเขตเชงเก้นมาตั้งแต่ปี 2024 ฉะนั้นก็คือถือว่าเรียกว่าวีซ่าเชงเก้นเลย ก็คือจะอยู่ได้สูงสุด 90 วัน วงเล็บส่วนใหญ่จะเป็นกรณีไปเยี่ยมเยียน ถ้าไปท่องเที่ยวก็คือตามแผนการเดินทางของเราเท่านั้น ก็คือไม่ใช่ได้ 90 วันทุกคนขึ้นอยู่กับว่ายื่นวีซ่าอะไรแล้วก็ขึ้นอยู่กับเราขอกี่วัน ก็ลองกดเข้าไปเป็นรายการเอกสาร เปลี่ยนหน้าจอแล้วตรงนี้รายการเอกสารก็คือของเราในหัวข้อนี้จะพูดถึงท่องเที่ยวก็คือ tourism แล้วก็เยี่ยมเยียนก็คืออันนี้ visiting relative or friends ก็ถ้าไปเยี่ยมญาติก็ relative ถ้าเยี่ยมแฟนก็ถือว่าเป็น friend ก็คือเพื่อนไง ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จริงๆ อันนี้เขาพูดรวมกันเลยก็คือหัวข้อที่ 3 เนี่ย for journey undertaken purpose tourism or private reason ก็เยี่ยมเยียนนั่นแหละ เยี่ยมเยียนด้วยจุดประสงค์ส่วนตัว อันดับแรกก็คือเอกสารเกี่ยวกับผู้เชิญ ถ้าเป็นท่องเที่ยวก็หมายถึงโรงแรม ถ้าเยี่ยมเยียนก็หมายถึงคนที่เชิญเราไปนั่นแหละ จะญาติหรือจะเพื่อนหรือแฟนก็ตาม แล้วก็เอกสารเสริมอื่นๆ เกี่ยวกับหลักฐานที่อยู่ของในโรมาเนีย ก็ท่องเที่ยวก็เป็นใบจองโรงแรมอยู่แล้ว ส่วนเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาไม่ได้บอกละเอียดเลย ส่วนมากเยี่ยมเยียนก็จะมีจดหมายเชิญ bank statement คือบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 เดือนของผู้เชิญ กรณีที่ออกค่าใช้จ่ายให้นะ ถ้าเราออกเองก็ไม่เกี่ยว เขาก็ดูการเงินของเรา ถ้าเราไม่ได้ออกเองผู้เชิญออกให้เขาก็ดูการเงินผู้เชิญ แล้วก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้น แต่ก็แนะนำสำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียนก็คือเพิ่มเติมอีกก็ควรจะมีหลักฐานความสัมพันธ์ ก็คือพวกรูปถ่ายที่เคยถ่ายกับผู้เชิญไว้ตอนที่มาไทย แล้วก็พวกหลักฐานการคุยทางวิดีโอคอลถ้ามีรูปถ่ายเยอะอยู่แล้ววิดีโอคอลก็อาจจะไม่ต้องมาก แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับเรื่องของแผนการเดินทาง ก็อันนี้สำหรับท่องเที่ยวก็คือพวกใบจองโรงแรมนั่นแหละ แล้วก็ travel plan ด้วยก็คือแผนการเดินทางด้วย ก็ดูใน gonoguide.com/visa ก็คือทั้งใบจองโรงแรมและก็แผนการเดินทาง อันนี้เฉพาะท่องเที่ยว เยี่ยมเยียนไม่เกี่ยว เยี่ยมเยียนเราบอกไปแล้ว พวกเอกสารผู้เชิญต่างๆ แล้วก็มาที่ข้างล่างเนี่ย เอกสารทั่วไปข้อ B ก็คือต้องมีตั๋ว round trip ticket ก็คือขาเข้าและขาออก ก็ดูได้ใน gonoguide.com/visa เหมือนกัน แล้วก็หลักฐานการเงินของผู้ยื่นนะ ก็คือบัญชีธนาคารย้อนหลัง 3 เดือน แล้วก็หลักฐานทรัพย์สินอื่นๆ แต่ว่าอันนี้ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็คือเอกสารภาษาไทยทุกอย่างก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เอกสารการทำงาน อันนี้เขาบอก bank statement ในนี้แต่จริงๆแล้วมันคือหลักฐานการเงินนะ เนี่ย proof of employment ก็เกี่ยวกับการทำงานก็อย่างเช่นใบรับรองการทำงาน ทะเบียนการค้า ทะเบียนบริษัท หรือถ้ายังเรียนก็รับรองการเป็นนักเรียนอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเป็นฟรีแลนซ์ก็หลักฐานทุกอย่างเกี่ยวกับการทำงานเท่าที่มีหลักฐานเสริมเรื่องการเงินก็คือเนี่ยถ้ามีพวก real estate ที่ดินหรือบ้านหรืออะไรก็ส่งหลักฐานไป อันนี้จะเรียกว่าหลักฐานยืนยันความผูกมัดกับประเทศไทย ก็คือพันธะผูกพันในเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของอาชีพต่างๆ ใครมีลูกที่ต้องดูแล มีพ่อแม่ที่ต้องดูแลอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเป็นรูปภาพแล้วก็สูติบัตรกรณีเป็นลูก หรือว่าทะเบียนบ้านกรณีเป็นพ่อแม่ ทะเบียนบ้านอ่ะเขาก็มีชื่อพ่อแม่ของเราอยู่ บัตรประชาชนพ่อแม่อะไรเงี้ยคือเป็นหลักฐานว่าเราจะต้องกลับมาดูแล หรือหลักฐานอื่นๆ ว่ากลับไทยเราจะต้องทำอะไร นี่คือรายการเอกสารแบบคร่าวๆ ตอนยื่นน่ะเราก็ต้องมีพาสปอร์ตแล้วก็มีใบสมัครที่เราได้กรอกไว้ แล้วก็ใบนัดจะได้หลังจากที่กรอกใบสมัครไปแล้ว ก็คือจะเข้าสู่เรื่องของการนัดหมาย แล้วก็เอกสารเสริมต่างๆ ที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้นี้ กลับมาที่ใบสมัคร นี่กลับมาหน้าแรกของสถานทูตนะ romania visa แล้วก็จิ้มที่ e-visa portal ตรงนี้อ่านก่อน ก็คือการอัปโหลดเอกสารก็คือได้หมวดละไม่เกิน 2 เมกะไบต์ต่อหมวด แล้วก็เป็นนามสกุล JPG ก็ได้ หรือเป็นไฟล์ PDF ก็ได้ แล้วก็มาข้างล่างนี้ติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วก็ next โอเค ก็คือเราจะต้องสมัคร ID ก่อน กรอกอีเมล password แล้วก็กรอก password เดิมซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่รหัส captcha ตรงนี้ ก็คือให้ตรงตามรูป ถ้าจะเปลี่ยนก็กด try again เสร็จแล้วก็กด next เราจะได้หมายเลขใบสมัครมา เมื่อกี้ออฟได้กรอกสมัครแล้วก็กด next ไปแล้ว อันดับแรกก็คือเราต้องไปเช็คอีเมลของเราก่อน เพราะว่ามันจะมีหมายเลข file number ตรงเนี้ยส่งไปกับอีเมล ก็คือเอาตรงนั้นมาล็อกอิน มันก็เป็นหัวข้อประมาณเนี้ยไอเนี้ยของสถานทูตใช่ไหมเนี่ยคือหมายเลขใบสมัครฉะนั้นเรากดลิงก์ตรงนี้ได้เลยคือเป็นตัวอย่างนะหมายเลขนี้นะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะฉะนั้นอย่าใช้อันนี้เข้ามาปุ๊บก็คือเนี่ย login เสร็จแล้วเราก็ใส่ password แล้วก็ใส่รหัสตามรูปออฟก็ login เข้ามาแล้วที่เราไปกดลิงก์จากในอีเมลซึ่งอันนี้ออฟได้กรอกเอาไว้แล้วนะเพื่อความรวดเร็วฉะนั้นเราก็มาดูว่าต้องทำอะไรบ้าง คือหลังจากที่กรอกเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็จะเจอหน้าจออย่างนี้แหละ อันนี้เราเริ่มต้นการกรอกใบสมัครก็เลือกจุดประสงค์ก่อนถ้าท่องเที่ยวก็คือ tourism ถ้าเยี่ยมเยียนก็ visiting เสร็จแล้วก็กด next ส่วนคำถามตรงนี้ออฟได้อ่านหมดแล้วคือเป็นการถามสถานะว่าตอนนี้เรามีอะไรอยู่คือเราเป็นอะไรกับ European Union หรือโรมาเนียหรือเปล่าซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยไงหรือลองอ่านดูก่อนก็ได้อย่างยกตัวอย่างว่าอันนี้คือฉันมีวีซ่าเข้าออกได้แบบ2ครั้งหรือ multiple entry ที่ออกโดยประเทศเชงเก้นอื่นๆก็ไม่เกี่ยวไม่มีไงหรือฉันมีวีซ่า long stay ที่ออกโดยประเทศเชงเก้นอื่นๆก็ไม่มีไง หรือฉันเป็น family member ครอบครัวของชาวโรมาเนียนหรือเปล่าก็ไม่มีไงฉะนั้นก็ต้องติ๊กอันสุดท้ายเลยก็คือฉันไม่เจอว่าฉันตรงตามเงื่อนไขอะไรในข้างบนเลย I do not find myself in จุดๆๆเนี่ยติ๊กแล้วก็กด next แล้วก็อันนี้ก็อีกคุณจะเข้าโรมาเนียแบบข้อแรกคือโรมาเนียนี่คือเป็นประเทศเดียวเลยในเชงเก้นที่คุณจะเข้าหรือเปล่า หรือว่าคุณจะไปที่อื่นเสร็จแล้วก็คุณจะมาโรมาเนียด้วยหรือสุดท้ายโรมาเนียเป็นแค่ทางผ่านของคุณเฉยๆก็คือมาโรมาเนียแวบๆเอาเป็นว่าเราพูดถึงการขอวีซ่าโรมาเนียฉะนั้นเราต้องเอาข้อแรกก็คือโรมาเนียเป็นประเทศเดียวเลยที่เราจะไปใช่ไหมเพราะว่าเกิดคนมาหลายประเทศเนี่ยคงไปขอที่อื่นน่าจะสะดวกกว่านะอันนี้น่าจะสำหรับคนที่จะมาโรมาเนียที่เดียวทีนี้ถ้าไม่ตรง3ข้อข้างบนเลยก็คือคุณจะขอ national visa long stay ใช่หรือไม่ก็ไม่ใช่อีกก็ต้องเอาข้อแรกนะ แล้วก็นี่แหละหน้าสุดโหดของเราแล้วก็คือเราจะต้องอัปโหลดเอกสารทุกอย่างก่อนที่จะกรอกใบสมัครต่อไปหมวดละไม่เกิน2เมกะไบต์แล้วก็เป็น JPG หรือ PDF แล้วก็อันนี้ให้ดูก่อนเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฉันจะส่งเอกสารพวกนี้ทั้งต้นฉบับและ Copy เมื่อฉันไปขอวีซ่าที่สถานทูตของโรมาเนียด้วย <laughs> ก็คือทั้งอัปโหลดเอกสารตรงนี้ด้วยให้ทางการส่วนกลางเขาดูแล้วก็เวลาวันไปยื่นก็ต้องปริ้นเป็นกระดาษไปให้สถานทูตของโรมาเนียด้วยทั้งอัปโหลดด้วยทั้งปริ้นด้วยทั้งคู่เลย โอเคอันนี้เราพูดแต่หมวดอย่างเดียวนะเพราะว่าพูดรายการเอกสารไปแล้วหมวดแรกก็เกี่ยวกับการเงินก็รวมการเงินทุกอย่างเอาไฟล์มาต่อกันเสร็จแล้วก็อัปโหลดไปเพราะว่ามันให้อัปโหลดแค่หมวดละ1ไฟล์เท่านั้นพวกเจาะลึกต่างๆเนี่ยให้ดูใน gonoguide.com/visa นะ แล้วก็หมวดที่2ก็คือ employment ก็คือเรื่องของการทำงานเอกสารการทำงานทุกอย่างทั้งจดหมายแนะนำตัวใบรับรองงานทะเบียนการค้าหรือเอกสารเรื่องงานหรือรูปภาพการทำงานกรณีทำฟรีแลนซ์อ่ะไม่มีหลักฐานการทำงานก็ต้องทำรูปภาพก็อัปโหลดไปในหมวดนี้แล้วก็ Mean of support ก็ไม่ได้มีคำอธิบายอะไรเลย ถ้าเราจิ้มเครื่องหมายตัว i ตรงนี้ น่าจะเป็นเอกสารอื่นๆ กรณีที่ 2 อันข้างบนเนี่ยอัปโหลดไม่พอ เพราะว่ามันให้แค่2เมกะไบต์ต่อหมวดนี้ แล้วก็อันนี้คือเอกสารการยินยอมจากผู้ปกครอง ก็น่าจะเป็นเฉพาะอายุไม่เกิน 18 เอกสารของผู้ปกครอง ฉะนั้นถ้าเกิน 18 แล้วก็ไม่เกี่ยว แล้วก็ travel ticket ก็ตั๋วเครื่องบินแบบไปกลับ เป็นตั๋วแบบจองนะ ไม่ต้องซื้อตั๋วจริงนะ เพราะว่าวีซ่าก็ไม่ผ่านได้เหมือนกัน ฉะนั้นก็เป็นแค่จองก็ดูใน GoNoGuide Visa ที่บอก แล้วก็ valid travel document ก็คือรูปถ่ายพาสปอร์ตของเรา พาสปอร์ตหน้าแรกแล้วก็ทุกหน้าที่เคยได้ตราประทับหรือสติกเกอร์วีซ่า แล้วก็เอกสารความผูกมัดกับบ้านเกิดที่บอกอะรูปถ่ายครอบครัวหรือว่าเอกสารที่ยืนยันว่าเราจะต้องกลับมาไทยเพื่อทำอะไร แล้วก็รูปถ่ายไม่ได้มีคำอธิบาย ไปถ่ายที่ร้านก็ได้ แล้วบอกว่าถ่ายรูปติดวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาอัปโหลดในนี้ หรือถ้าจะถ่ายเองก็ลองดู แต่ว่าต้องเอาให้ถูกต้อง ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลยนะ ฉะนั้นไปถ่ายที่ร้านดีกว่า เพราะว่าน่าจะเป็นรูปที่คุณสมบัติเดียวกับที่ขอวีซ่าเชงเก้นนั่นแหละ บอกที่ร้านก็ได้ แล้วก็ข้อ 9 invitation from host ก็เอกสารเชิญทั้งหมด จดหมายเชิญ bank statement ผู้เชิญ พาสปอร์ตตราประทับเข้าไทย หลักฐานความสัมพันธ์กับผู้เชิญ รูปถ่ายวิดีโอคอลต่างๆ ก็อัปโหลดในนี้ Proof of real estate property ก็พวกเอกสารทรัพย์สินถ้ามี อันนี้ประกัน travel medical insurance สถานทูตกำหนดให้เราจะต้องซื้อประกันการเดินทางนะ ไม่ใช่ประกันสุขภาพ ประกันการเดินทาง ซึ่งมันจะต้องครอบคลุมทั้งค่ารักษาพยาบาลในต่างประเทศ ค่าส่งตัวกลับประเทศ ค่าส่งศพกลับประเทศกรณีเสียชีวิต แล้วก็มีวงเงินตามเกณฑ์ของเชงเก้นไม่ต่ำกว่า 30,000 ยูโรต่อ 1 หมวด ก็เมื่อกี้พูดไป 3 อย่างใช่ไหมทั้ง 3 อย่างก็ต้องไม่ต่ำกว่า 30,000 ยูโร 30,000 ยูโรก็1,200,000 ถ้าไม่รู้ว่าจะไปซื้อประกันที่ไหน ก็ซื้อผ่านทางลิงก์ของ GoNoGuide ได้ก็คือ gonoguide.com/support ดูตามลิงก์ใต้วิดีโอได้ หัวข้อเนี่ยประกันเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ก่อนจะซื้อก็มาจิ้มที่ลิงก์สีแดงส้มเนี่ยซื้อได้เลยก็เป็นการสนับสนุน GoNoGuide ด้วย ก็คือได้ค่าขนมเล็กๆ น้อยๆนะ แต่ว่าพวกเราไม่ใช่ตัวแทนประกันนะ บอกไว้ก่อน ตามมาตรฐานการขอวีซ่าเชงเก้น แล้วก็กลับมาหมวด accommodation ถ้าสำหรับท่องเที่ยวก็ใบจองโรงแรมกับแผนการเดินทาง เยี่ยมเยียนก็รวมอยู่ในเอกสารผู้เชิญแล้ว ก็คือเยี่ยมเยียนตรงนี้ไม่ได้ต้องอัปโหลด ยกเว้นว่าถ้ามันไม่พอ คือเอกสารของผู้เชิญหรือรูปภาพต่างๆ อัปโหลดไม่พอในนั้น ก็มาอัพในนี้ แล้วก็ proof of family tie with host inviting person อันนี้น่าจะเป็นเฉพาะตอนเยี่ยมญาตินะใครมีญาติอยู่โรมาเนีย ก็เอกสารยืนยันความว่าเป็นญาติกันจริง พวกทะเบียนบ้านหรือสูติบัตรที่เชื่อมโยงกัน ว่ามีบรรพบุรุษคนเดียวกันก็อัปโหลดในนี้ ครับทุกอย่างต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะนี่ไงตรงนี้เขาบอกว่า supporting document translate to Romanian or English ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือถ้าเกิดใครไม่รู้จะไปแปลที่ไหนก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ เมื่อเราอัปโหลดครบทุกอย่างแล้วเราก็ติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วก็กด next มันมีการหมดเวลาได้ด้วยนะ <laughs> ฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไงก็เซฟเรื่อยๆในระหว่างทางดีกว่าเนี่ยก็อธิบายอยู่ตั้งนานมันก็หมดเวลาก่อน แล้วก็กลับไปที่อีเมล แล้วก็ล็อกอินใหม่ ก็คือจะกลับมาใหม่ตั้งแต่หน้าแรก ตรงนี้ก็กลับมาที่หน้าอัปโหลดเหมือนเดิม ติ๊กตรงนี้เสร็จแล้วก็กด next หลังจากที่อัปโหลดเสร็จหมดแล้ว แล้วก็มาหน้านี้เยอะมาก แนะนำให้อ่านก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ให้ติ๊กที่ข้อสุดท้าย ก็คือฉันไม่ได้เข้าพวกอะไรกับข้างบนที่บอกเลย เพื่อความรวดเร็ว แล้วก็ next อันนี้คือเข้าสู่การกรอกใบสมัครจริงๆสักที ไม่มีอะไรเยอะ ก็คือให้เอาพาสปอร์ตของเรามากางแล้วก็กรอกตามพาสปอร์ตก่อนเลย ก็คือนามสกุล ชื่อ surname at birth คือคนที่เคยเปลี่ยนนามสกุลมาก่อน แล้วณตอนนี้นามสกุลไม่เหมือนตอนเกิด คือนี่คือนามสกุลตอนเกิดไง ถ้านามสกุลไม่เหมือนตอนเกิดก็กรอกด้วย แต่เกิดใครที่ไม่ได้เปลี่ยนนามสกุล นามสกุลตอนนี้เหมือนกับตอนเกิดเลยก็ติ๊กตรงนี้
แต่อันข้างล่าง former surname เนี่ยหมายถึงว่ากรณีที่เปลี่ยนหลายรอบมาก ตอนเกิดนามสกุล A เสร็จแล้วต่อมาเปลี่ยนนามสกุล B เสร็จแล้วตอนนี้เป็นนามสกุล C ฉะนั้นให้เราใส่นามสกุล B ก็คือ former surname แต่ว่าถ้าตอนนี้คือนามสกุลเปลี่ยนแค่ 2 ครั้ง ก็ให้ติ๊ก I have no former surname
แล้วก็นี่วันเกิดประเทศเกิดก็ไทยแลนด์แล้วก็สถานที่เกิดนะก็ตามพาสปอร์ตเลย แล้วก็อันนี้หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็อันนี้ประเทศที่อยู่ก็ไทยแลนด์อันนี้สถานที่อยู่ก็เอาตามพาสปอร์ตแล้วกัน แล้วก็สัญชาติตอนนี้ก็ไทยแลนด์สัญชาติตอนเกิดก็ไทยแลนด์แล้วก็เพศนะก็ female ผู้หญิง male ผู้ชายหรืออื่นๆ แล้วก็อันนี้สถานภาพสมรสนะกรอกอะไรไปเขาก็จะถามทีหลัง อย่างนี้ติ๊กว่าสมรสอยู่ใช่ไหม married ฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะมีถามทีหลังให้กรอกเรื่องของคู่สมรสด้วย แต่ถ้าเกิดว่า divorce ก็คือหย่าก็คือมีใบหย่า หรือ single ก็คือโสดก็คือไม่มีอะไรเลย ไม่มีทะเบียนสมรสไม่มีทะเบียนหย่าก็ซิงเกิลแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรา อันนี้ให้กรอกชื่อนามสกุลของคุณพ่อคุณแม่ด้วย อันนี้นามสกุลคุณพ่อ นามสกุลคุณแม่ ชื่อของคุณพ่อ ชื่อของคุณแม่ ส่วนอันนี้กรณีอายุยังไม่ถึง 18 ก็ต้องกรอกชื่อนามสกุลของผู้ปกครองแค่คนเดียวเราถามคนเดียว แล้วก็ที่อยู่เบอร์โทร อีเมล แล้วก็สัญชาติของผู้ปกครอง อันนี้คือมีใครกรอกใบสมัครแทนเราหรือเปล่า ถ้าไม่มีคือเรากรอกเอง ก็แนะนำว่าให้เว้นว่างไว้ Resident Permit ถ้าเป็นคนไทย มีบัตรประชาชนไทยก็ไม่เกี่ยวไง อันนี้คือสำหรับชาวต่างชาติที่อาจจะมาทำงานหรืออยู่อาศัยระยะยาวในไทย แล้วก็จะขอวีซ่าโรมาเนียในไทยอย่างเงี้ย ก็ถึงจะต้องกรอก มีเอกสารอะไรแล้วก็หมายเลข แล้วก็เอกสารนั้นหมดอายุเมื่อไหร่ แล้วก็ next เราสามารถกดปุ่ม save ได้ในทุกหน้านะ เพราะว่ามันจะมีหมดเวลาด้วย <laughs> ปล่อยไว้นานเกินหมดเวลาก่อนก็จะตัดเราไป แล้วก็อันนี้ให้กรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตต่อ ก็หมายเลขพาสปอร์ต ประเทศที่ออกก็ไทยแลนด์ หน่วยงานที่ออกก็ในพาสปอร์ตมี Ministry of Foreign Affairs แล้วก็วันที่ออกพาสปอร์ต แล้วก็วันหมดอายุพาสปอร์ต แล้วก็อันนี้คือคุณอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ไทยแลนด์หรือเปล่า คือประเทศที่ไม่ใช่ประเทศบ้านเกิดหรือเปล่า หมายถึงว่าคนที่อาจจะไปอยู่หรือทำงานในต่างประเทศอยู่ตอนนี้ แล้วจบโรมาเนียแล้วก็กลับไปประเทศที่ตัวเองอยู่ที่ไม่ใช่ประเทศไทยก็ต้องใส่ ก็คือถ้าอยู่ไทยอยู่แล้วก็เนี่ย resident is the same with country of origin ก็คือจบโรมาเนียก็กลับไทยอยู่ดีก็ติ๊กอันนี้ อันนี้คือถามอาชีพ ซึ่งมีเยอะมากก็คือกดโหลดเพิ่มตรงนี้ได้ เพราะว่ามันขึ้นมาไม่ครบ ซึ่งก็คือถ้าไม่เข้าพวกตรงไหนเลยก็เนี่ยเลือก other นี่เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อไปว่าทำเกี่ยวกับอะไร ก็คือถ้ามันไม่ตรงกับข้างบนนี้เลยอ่ะก็มาใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็อันนี้คือชื่อของนายจ้าง เบอร์โทรที่อยู่ ถ้ากรณีทำกิจการตัวเองก็เป็นชื่อกิจการตัวเองอันเนี้ยปุ่ม save อยู่ตรงนี้ save ได้เรื่อยๆ แล้วก็ next main destination ประเทศหลักก็แน่นอนต้องเป็นโรมาเนีย ใส่โรมาเนียไป อยากเข้าออกแบบกี่ครั้ง แนะนำให้เอา multiple เขาก็ไม่ได้มีข้อแม้อะไรนี่ บางประเทศเอา multiple แล้วจะต้องอธิบายด้วยว่าทำไมจะเอาอะไรเงี้ย แต่นี่เขาไม่มี ฉะนั้นก็เอา multiple ไปเลย แล้วก็จำนวนวันขึ้นอยู่กับแผนการเดินทางของเรานะ กรณีท่องเที่ยว แผนการเดินทางใบจองโรงแรมทำมากี่วันก็ใส่จำนวนวันไป ถ้าเยี่ยมเยียนก็ตามจำนวนวันที่จะไปเยี่ยมเยียน ถ้าเกิดว่าเคยได้วีซ่าเชงเก้นอาจจะเป็นประเทศอื่น หรือเคยขอโรมาเนียมาก่อนก็บอกไปว่าเคยไปที่ไหนมา หรือเคยมาโรมาเนียวันไหน ถ้ากรณีเคยได้วีซ่าเชงเก้นมาแล้ว ก็ next อันนี้คือวันเดินทางเข้า คือวันที่เดินทางถึงโรมาเนีย ไม่ใช่วันออกจากไทยนะ วันที่ถึงโรมาเนีย ตามตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าที่เราทำมา แล้วก็วันที่จะออกจากโรมาเนีย ก็คือได้สูงสุดไม่เกิน 90 วัน ถ้าท่องเที่ยวก็ตามแผนการเดินทาง แล้วก็อันนี้ประเทศแรกในเขตเชงเก้นที่เราเดินทางเข้า เพราะว่าเชงเก้นเนี่ยมีเกือบ 30 ประเทศ โรมาเนียนี่ไม่น่าจะมีบินตรงจากไทยนะ ก็อาจจะเป็นประเทศที่เราไปต่อเครื่อง ถ้าเราต่อเครื่องนอกเชงเก้นอย่างไปต่อเครื่องพวกตะวันออกกลางอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นใส่โรมาเนียไปเลย ก็คือประเทศแรกต้องเป็นโรมาเนียแน่นอน ถ้าเกิดเราไปต่อเครื่องที่เยอรมนีคือเอาตามตั๋วเครื่องบินนะว่าต่อเครื่องที่ไหน ถ้าต่อเครื่องที่เยอรมนีเนเธอร์แลนด์หรืออะไรก่อนเข้าโรมาเนียก็เป็นอันนั้น แล้วก็อันนี้คือด่านแรกที่เข้าโรมาเนีย คือเข้าโรมาเนียทางด่านไหน ก็เอาใส่เป็นบูคาเรสต์ airport ไป ก็เป็นสนามบินของเมืองหลวง แล้วก็ประเทศที่เป็นประเทศหลักในการเข้าเชงเก้นก็คือต้องใส่โรมาเนียอยู่แล้ว แล้วก็ให้อธิบายแผนด้วยคร่าวๆใส่ไป แล้วก็อันนี้คือเดินทางโดยโหมดอะไรก็เป็นเครื่องบินก็คือ airplane ถ้าจะใส่อย่างอื่นก็คือคนที่เข้าทางบก แล้วที่เหลือก็เว้นว่างเอาไว้ Other destination member state คือกรณีจะไปประเทศอื่นด้วย ก็ใส่ไป แล้วก็อันนี้คือใส่ข้อมูลของผู้เชิญในโรมาเนีย กรณีโรงแรมก็ใส่ชื่อโรงแรม ถ้ากรณีเป็นบุคคลก็ใส่ชื่อบุคคล เบอร์โทรที่อยู่อีเมล แล้วก็อันนี้ค่าใช้จ่ายออกโดยใคร ถ้าเราออกเองก็คืออันแรกนี้ by the applicant แต่ถ้าเกิดออกโดยผู้เชิญก็ by a sponsor แล้วก็ใส่ชื่อผู้เชิญไป แล้วก็ติ๊ก refer in field 30 or 31 ซึ่งในนี้ไม่ได้มีบอกหมายเลขหัวข้ออะไรเลยนะ อันนี้คือเหมือนว่าเอาตามใบสมัครของที่ประเทศอื่นเขาใช้อ่ะ แต่อันนี้เขาไม่มีเลขข้อไง อ้างอิงตามที่ได้กรอกไปแล้วช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็ออกด้วยอะไร อันนี้คือเงินสดจัดเตรียมที่พักไว้ให้แล้ว แล้วก็ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ติ๊ก3อันนี้ ทั้งหมดนี้คือกรณีเยี่ยมเยียนนะ ถ้าท่องเที่ยวก็ติ๊กอันนี้อันเดียว by the applicant ส่วนอันนี้เว้นว่างไว้ entry permit for final country เนี่ย ก็คือกรณีที่จบจากโรมาเนียแล้วจะไปที่อื่นที่ไม่ได้กลับไทยอ่ะก็ต้องใส่ แล้วก็อันนี้เคยขอวีซ่าเชงเก้นมาก่อนหรือเปล่า ถ้าเคยก็ตรงนี้เป็น yes เสร็จแล้วก็ใส่วันที่ก็เอาสติกเกอร์วีซ่าใบที่แล้วมาดู ก็ใส่วันที่เขาจะมีบอกอยู่ว่าเก็บลายนิ้วมือวันไหนก็คือใส่ในนี้ แล้วก็หมายเลขของวีซ่าเชงเก้นครั้งที่แล้วก็คืออยู่ตรงมุมขวาบนโอเคแล้วก็ตรงนี้คือที่ออฟบอกตอนแรกอ่ะขึ้นอยู่กับสถานะสมรสที่เราเลือกไป อันนี้ออฟเลือกแต่งงานแล้วใช่ไหมออฟก็ต้องใส่ข้อมูลของคู่สมรสด้วย ก็คือนามสกุลชื่อนามสกุลตอนเกิดของคู่สมรส วันเกิดประเทศที่เกิดสถานที่เกิด แล้วก็อันนี้เว้นว่างไว้ เฉพาะคนที่ไปเยี่ยมครอบครัวหรือญาติที่เป็นพลเมืองมีพาสปอร์ต EU แล้วเท่านั้น แล้วก็ถ้ามีลูกก็ใส่ในนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นการบอกเขาว่าเราต้องกลับมาดูแลลูกด้วย ก็คือกด add แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลวันเกิดของลูก อันนี้ให้มาใส่ข้อมูลผู้เชิญซ้ำอีกรอบหนึ่ง เขาก็มีให้เลือก ถ้าเกิดว่าท่องเที่ยวก็เลือก hotel โรงแรมไป ถ้าเยี่ยมเยียนก็ natural person นามสกุลชื่อที่อยู่อีเมลเบอร์โทรของผู้เชิญโรมาเนีย แล้วก็จำได้ไหมว่าเรายังไม่ได้ใส่ที่อยู่เลย ที่อยู่ของตัวเองอ่ะก็ให้มาใส่ตรงนี้ที่อยู่ของผู้สมัครประเทศไทยแลนด์ place นี่น่าจะเป็นจังหวัด แล้วก็ที่อยู่อื่นๆ บ้านเลขที่ยันตำบลแล้วก็ใส่อีเมล อันนี้คือหน้าสรุปว่าเรากรอกเสร็จหมดแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้นัดหมาย ฉะนั้นก็สุดท้ายแล้วก็คือต้องกดปุ่ม send file ตรงนี้ข้างล่างสุด อันนี้คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไฟล์โหลดแล้วเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือใบสมัครของวีซ่าเชงเก้นที่เราได้กรอกไปเมื่อกี้นี้ ก็คือเอาตัวเนี้ยไปยื่นขอวีซ่า อันนี้กด send file นะ แล้วก็ถ้ากดแล้วเราจะกลับมาแก้ไขไม่ได้แล้วนะ ฉะนั้นตรวจสอบดูให้ดีก่อนว่าข้อมูลถูกต้องไหม ถ้าโอเคทั้งหมดแล้วก็ confirm เป็นการสรุปเฉยๆว่าตอนนี้ status ของ Visa Application เหมือนถูกส่งไปพิจารณาก่อน ถือว่าสุดทางแล้วที่ออฟจะพูดได้แล้ว พอเรากดส่งไปแล้วก็คือจะได้อีเมลนี้มา อีเมลหมายเลขใบสมัครอันนี้ได้ถูกส่งไปสถานทูตที่กรุงเทพเพื่อตรวจสอบ ก็หมายความว่าการนัดหมายเนี่ยเขาจะส่งมาให้เราอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราไม่ได้สมัครจริงไง เพราะว่าจะทำเป็นตัวอย่างฉะนั้นเราคงไม่ได้รับการตอบจากเขาหรอก เพราะว่าเราไม่ได้กรอกข้อมูลเหมือนที่เราจะขอวีซ่าไง ทีนี้มีคำยืนยันนิดนึง เกี่ยวกับการนัดหมายเนี่ยใบสมัครวีซ่าจะได้รับการยอมรับโดยการนัดหมายเท่านั้น ซึ่งสามารถนัดหมายได้ผ่านทาง e-visa portal ซึ่งเราได้ทำให้แล้วเมื่อกี้นี้มันไม่มี ก็แสดงว่าเดี๋ยวสถานทูตเขาจะติดต่อกลับมาเองทีหลัง ว่าจะได้นัดหมายเมื่อไหร่ เขาบอกว่าทำนัดหมายได้ผ่านทาง e-visa portal อจะล็อกอินเข้าไปอีกรอบหนึ่งว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ก็เป็นหน้าเดิมทำอะไรไม่ได้แล้ว สรุปว่าสุดท้ายรอการติดต่อจากสถานทูตเท่านั้นนะ ว่าเขาจะให้นัดหมายได้วันไหนเมื่อไหร่ ก็คือสุดทางที่เราจะทำให้ดูได้ละครับ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสงสัยข้อมูลเจาะลึกในแต่ละหัวข้อ อยากรู้ข้อมูลการขอวีซ่าประเทศอื่น ก็ดูได้ใน gonoguide.com/visa ดูตามหน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ มีคำถามหรือว่าอยากแชร์อะไรแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ